ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะ ได้เครือข่ายใหม่หรือว่า connection ใหม่ๆนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเข้าสังคมมีเพื่อนฝูงมากขึ้นนะคะหรือว่ามีคนรู้จักคุณ มากขึ้นคุณจะโดดเด่นในสังคมในวงการในวงงานของคุณด้วยนะคะ หรือจะแปลว่าช่วงนี้นะคะคุณ มีโอกาสได้เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามา ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่า ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย ช่วงนี้คุณมีโอกาสมีแหล่งที่มาของรายได้จากการติดต่อสื่อสารหรือการประชาสัมพันธ์ หรือมีที่มาของรายได้จากการเดินทางจากเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงเครือข่ายบางคนนำลาภผลในเรื่องการเงินการทองมาให้ หรือเพื่อนฝูงบางคน แนะนำนะคะช่องทางในการซึ่งมาในการที่จะได้มาซึ่งเงินมาให้กับคุณนะคะหรือมีเพื่อนแนะนำไปทำงานบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ต่อมาดวงชะตายังชมอีกว่าช่วงนี้จะได้เพื่อนดีๆกัลยาณมิตรที่ดีคอยชี้แนะคอยนำทางหรือมีโอกาสได้เพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนำความนำพาความเจริญมาให้กับเจ้าชะตาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาดวงชะตาเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะมีโชคเกี่ยวกับ หลักทรัพย์เช่นได้บ้านได้รถได้ร้านค้าได้สำนักงานใหม่นะคะ หรือได้ที่อยู่อาศัยใหม่หรือมีโอกาสที่จะ ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์แล้ว สำเร็จตามที่คิดตามที่หวังเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่สำหรับท่านใดที่มีลูก มีหลานลูกหลานยังให้การช่วยเหลือดี หรือว่าลูกของคุณจะเข้ามาข้องเกี่ยวใน ในกิจการทางการงานของคุณหรือว่าคุณกับลูกมีหัวคิดในการสร้างงานหรือมีหัวคิดในการลงทุน คุณกับลูกเกิดเขาเรียกว่าคุณกับลูกจะก่อเกิด ธุรกิจร่วมกันนะคะมีโอกาสมีงานทำร่วมกันเกิดงานก่องานร่วมกันกับลูกกับหลานเกิดขึ้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อมส่วนท่านใดที่มีลูกน้องบริวารต้องบอกว่าลูกน้องบริวารให้การช่วยเหลือดีลูกน้องบริวารพึ่งพาได้นะคะมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่เข้ามากับดวงชะตาด้วยเช่นกัน แล้วก็ต่อมาในเรื่องของความรักนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้สำหรับท่านใดที่มีคู่จะมีปัญหากับคู่ครองคนรักคนรักเจ็บป่วยหรือมีเรื่องให้วุ่นวายใจในความรัก นะคะ ความรักไม่ลงล็อกไม่ลงรอยนะคะหรือว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันเป็นช่วงที่จะมีปากเสียงกันบ่อยหรือไม่เช่นนั้นคนรักคุณจะเจ็บป่วย รวมไปถึงคนรักจะสร้างปัญหาสร้างหนี้สินสร้างความเดือดร้อนมาให้กับเจ้าชะตาด้วยไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ส่วนท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าคู่ของ สำหรับท่านใดที่โสดนะ คนโสดเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสถ้าคบหาใคร ในช่วงดังกล่าวเป็นช่วงที่คุณจะมีความเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามมีความเดือดร้อนจากคนที่เข้าหาคนที่เข้ามาหรือคนที่เข้าหาคุณเขาหวังผลประโยชน์บางอย่างกับคุณเขาไม่ได้ที่คิดที่จะเข้ามาเพื่อ จริงใจกับคุณนะคะคนโสดก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ความรักถ้ามีรักจะก่อทุกข์ความรักไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบเท่าที่ควรนะคะหรือมีเรื่องผิดหวังในเรื่องความรักเกิดขึ้นได้ แล้วก็ยังจะแปลอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นช่วงที่ดวงโชว์มาว่าคุณจะมีศัตรู ในรูปแบบของ เพศตรงข้าม มีเพศตรงข้ามบางคนเข้ามาเป็นศัตรูกับคุณ นะคะหรือมีโอกาสที่จะมี ญาติพี่น้องบางคน หวัง คิดไม่ดีกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่า ใดๆก็ตามชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในเรื่องของ ใครที่คิดไม่ดีศัตรูต่างๆก็จะพ่ายแพ้แพ้ภัยไปเอง นะคะต่อมาดวงชะตาเนี่ยยังบอกอีกว่าความรักยังไม่จบนะคะเพราะว่าดวงเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย คู่มีโอกาสที่จะห่างเหินในความสัมพันธ์นะคะคุณกับคู่มีเหตุให้ต้องแยกย้ายเปลี่ยนแปลงแยกทางกันหรือแยกย้ายกันด้วยเหตุแห่งงานหรือใครที่อยู่ด้วยกัน ก็มีโอกาสที่จะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปความสัมพันธ์มันมันจืดจางมันไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คนมีคู่คู่ก็จะเจ็บป่วยคู่มีโรคประจำตัวนะคะหรือคู่ เดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวเดี๋ยวร้ายก็จะเป็นในลักษณะนั้น แต่ต้องบอกว่าก็ต้องประคับประคองกันไปนะคะ เพราะว่ามันถ้าไม่ใช่คู่ก็มีโอกาสที่จะ จบจากกันเกิดขึ้นได้ส่วนในเรื่องของคนโสด ก็มีโอกาสที่มีคนมีเจ้าของคนเป็นม่าย ผ่านการแต่งงานเลิกรามาแล้วเข้ามาชอบมาจีบหรือเข้ามาข้องเกี่ยวหรือหรือเจอคนที่ไม่ได้คุยกับคุณเพียงคนเดียว นะคะ ก็ต้องบอกว่าคนโสดถ้ามี รักหรือมีคนเข้ามาต้องเช็คประวัติเขาดีๆเขาจะมีครอบครัวแล้วเขาก็จะมีเจ้าของอยู่แล้วด้วยนะคะ ต่อมาก็มาเจาะดูที่เรื่องงานดาวการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็นช่วงที่คุณจะมีปัญหาทางการงานครั้งใหญ่นะคะมีเหตุให้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงาน งานบางงานสิ้นสุดลงงานบางงานมีความมีโอกาสมีความเสียหายเกี่ยวกับทางการงานครั้งใหญ่ มีการย้ายงานมีปัญหาเกี่ยวกับงานไม่ทางตรงก็ทางอ้อมงานเสียหายงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นมีเรื่องให้เบื่อหน่ายงานหรือมีโอกาสย้ายงานไปทำต่างถิ่นต่างจังหวัดที่ธุรกันดารหรือไกลบ้านเกิดมากขึ้น หรือบางท่านท่านใดที่ทำงานต่างประเทศมีช่องทางรายได้จากต่างประเทศมี ก็คือทำงานที่ต่างประเทศถือว่าดีจะสามารถ นำความเจริญสามารถที่จะสร้าง ความมั่นคง หรือว่าเป็นช่วงที่ท่านใดที่มีช่องทางรายได้จากต่างประเทศหรือทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยคุณจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นหรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความถนัดความเชี่ยวชาญในสายงานของตน เกิดขึ้นแต่ถ้าท่านใดที่ไม่มีช่องทาง หรือไม่ได้ทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยจะแปลว่างานจะเสียหายหนักนะคะหรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้เกี่ยวกับงานไม่ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าจะร้อนที่นั่งร้อนที่ทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ กิจการบางอย่างเสียหายครั้งใหญ่ด้วย แล้วก็ต่อมาดวงบอกว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีคนมีขั้นมีตำแหน่ง ให้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังคุณแบบลับๆนะคะในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ มีขั้นมีตำแหน่งหรือว่าอายุมากกว่าอาวุโสกว่ายังให้การช่วยเหลือดีหรือคุณได้รับคำแนะนำจากเขาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมด้วยเช่นกัน ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกว่าถ้ามีเหตุให้ย้ายเปลี่ยนงานโยกย้ายงานแล้วเนี่ยจะดีขึ้นนะคะจะขยับตัวเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นขึ้นเพราะว่าดวงบอกว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้รับภาระหน้าที่ที่สูงขึ้นได้รับผิดชอบใหม่ ได้รับภาระหน้าที่ใหม่ๆได้บุกเบิกที่เริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงาน ได้วางแผนชีวิตใหม่มีการตั้งเป้าหมายใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแล้วก็ จะมีโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยตามที่ได้กล่าวไว้ในเบื้องต้นเช่นได้ที่อยู่ใหม่ การได้มาในที่นี้จะได้มาจากการเช่าการซื้อหรือมีคนโอนให้ก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของ สุขภาพเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ โรคผิวหนังโรคเครียดโรคซึมเศร้าเป็นหวัดอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะคะหรือว่า เกี่ยวกับพวกกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่านะคะก็โดยภาพรวมชาวลัคนาราศีสิงห์มีประมาณนี้นะถ้าใดอยากที่จะเช็คดวงชะตาแบบ ส่วนตัวเฉพาะเจาะจงสามารถที่จะทักมาสอบถามได้ก็จะเป็นการพยากรณ์จากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะก็ขอบคุณค่ะ